แปลงนี้สวยเต็มสิบไม่มีหักเลยครับท่านผู้ชมครับ ทั้งทำเลทั้งคุณภาพนะครับ นี่ครับทั้งราคานะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เข้าไปรับผลเลยครับ มีบ้านให้อยู่ด้วยนะครับ ทุเรียนเต็มแปลงน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ท่านดูฟอร์มต้นทุเรียนไกลๆนะครับนั่นครับ นี่ถนนหน้าแปลงครับท่านผู้ชมครับหานายทุนนะครับ หรืออท่านที่มีลูกเยอะๆ มีญาติสนิทมิตรสหายเยอะ รวมตังกันมาซื้อนะครับ แล้วค่อยแบ่งทีหลังได้ครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสาม ไร่ สามงานนะครับ เกือบเกือบยี่สิบสี่ ไร่นะครับมีทุเรียน เก้าร้อยสี่สิบ ต้น ดูความสวย ดูแหล่งน้ำนะครับ ไร่ละ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน ต่อรองได้นะครับ พิกัดหนองบัวท่าใหม่ ทุเรียนสาวเต็มที่นะครับ ให้ผลเต็มกำลังเลยครับ อย่างนี้ครับ อ่า นี่ครับ ไม่มีอิดออดแน่ครับ อย่างนี้ต้นสวยอย่างนี้นะครับ สมบูรณ์อย่างนี้นี่ครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ถ้าพร้อมจบทักไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็มีนะครับ นี่ครับ หนองบัวท่าใหม่ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม